อนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นอนุบาลปีที่ 2 นะคะ การคัดลายมือบทกลอนจากผลงานสุนทรภู่และการระบายสีภาพเกี่ยวกับตัวละครเรื่องพระอภัยมณีค่ะ
สำหรับกิจกรรมการแข่งขันชั้นป.1 ถึงป.3 การคัดลายมือบทกลอนจากผลงานสุนทรภู่ การระบายสีภาพเกี่ยวกับตัวละครเรื่องพระอภัยมณี การท่องบทอาขยานในชั้นเรียนป.2 และป.3 ค่ะ
กิจกรรมการแข่งขันชั้นป.4 ถึง 6 นะคะ การคัดลายมือบทกลอนจากผลงานสุนทรภู่ การวาดภาพระบายสีเกี่ยวกับเนื้อเรื่องพระอภัยมณี การท่องบทอาขยานในชั้นเรียน การเขียนเรียงความหัวข้อฉันรักห้องสมุด กิจกรรมการแข่งขันชั้นม.1 ถึงม.3 การคัดลายมือบทกลอนจากผลงานสุนทรภู่ การวาดภาพระบายสีเกี่ยวกับเนื้อเรื่องพระอภัยมณี การท่องบทอาขยานในชั้นเรียน และการเขียนเรียงความหัวข้อฉันรักห้องสมุดค่ะ สามารถส่งเมื่อทำผลงานตามแต่ละชั้นแล้วนะคะ ส่งได้ที่คุณครูประจำชั้น จากนั้นคุณครูประจำชั้นจะตัดสินรางวัลที่ 1 ถึงรางวัลที่ 3 ค่ะ
พี่ๆเพื่อนๆและน้องๆที่รักทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชายอดใจ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานนี้ค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง กราบเรียนคณะครูที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีคณะนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่สาที่รักทุกคนค่ะ หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานทอดผ้าป่าหนังสือในวันนี้ เพราะเป็นงานบุญงานกุศลที่มีคุณค่าอย่างยิ่งค่ะ สำหรับการทอดผ้าป่าหนังสือนั้น พวกเราได้ทำกันเป็นประเพณีทุกปีค่ะ เพราะเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของห้องสมุดโรงเรียนบ้านแม่สา เนื่องจากมุมหนังสือในชั้นเรียนของเรายังขาดแคลนหนังสือ ดังนั้นหลังจากการทอดผ้าป่าหนังสือแล้ว ก็จะมีหนังสือเพิ่มขึ้น เพื่อให้เราได้อ่าน ได้ศึกษาค้นคว้าในยามว่างค่ะ น้องขิมคะ ขั้นตอนการจัดดำเนินงานกิจกรรมทอดผ้าป่าหนังสือมีอะไรบ้างคะ
สำหรับขั้นตอนหรือพิธีการการทอดผ้าป่าหนังสือก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ ลำดับแรกประธานนักเรียนกล่าวรายงานต่อประธานในพิธี หลังจากนั้นท่านประธานคือท่านผู้อำนวยการโกวิทหมื่นทา จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ทุกคนในพิธีจะสวดมนต์ไหว้พระ กล่าวคำอาราธนาศีล สมาทานศีล กล่าวคำถวายผ้าป่า พระสงฆ์พิจารณาผ้าป่า ประธานในพิธีประเคนจตุปัจจัยไทยทาน และพระสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พร หลังจากนั้นมอบหนังสือบริจาคแก่หัวหน้าชั้นเรียน เพื่อนำไปใช้ในมุมหนังสือของแต่ละชั้นค่ะ และในลำดับสุดท้าย ท่านประธานในพิธีกล่าวให้โอวาท เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว หนูใคร่ขอเชิญชวนให้ทุกท่านทุกคน ณ ที่นี้ ได้สำรวมกาย วาจาให้เป็นสมาธิ พร้อมที่จะร่วมพิธีทอดผ้าป่าหนังสือ ประจำปีการศึกษา 2558 ณ บัดนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญเด็กหญิงธัญชนก อินทสุวรรณี รองประธานคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่สา กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการท่านพระครูวิบูลย์ธรรมาภิพัฒน์ เจ้าอาวาสวัดสว่างบันเทิง กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี เคารพเป็นอย่างสูง ดิฉันเด็กหญิงทัชนกอินทสุวรรณี รองประธานกรรมการนักเรียน โรงเรียนบ้านแม่สารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นพิธีในทอดผ้าป่าหนังสือค่ะ ประจำปี 2558 ของโรงเรียนบ้านแม่สาในวันนี้ค่ะ สำหรับการทอดผ้าป่าหนังสือเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนของเราได้ทำกันต่อเนื่องมากันทุกปี โดยมีวัตถุดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม ด้านความเสียสละเพื่อส่วนรวม 2. เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสได้คัดเลือกหนังสือที่ตัวเองสนใจ 3. เพื่อจัดหาหนังสือที่นำไปใช้ในกิจกรรมย้อนหลังอ่าน 4. เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดหาหนังสือ ไว้บริการในโครงการส่งเสริมการอ่าน และในห้องเรียนค่ะ การจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าครั้งนี้สำเร็จจุดประสงค์ด้วยดี เนื่องจากได้รับความร่วมมือจากนักเรียนและคณะครูค่ะ
นักเรียนก็ไหว้กันเลยลูก บัดนี้ขอให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านสำรวมกายสำรวมใจพนมมือขึ้นแล้วพร้อมใจสวดมนต์ไหว้พระนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ กล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมกัน มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะข้าพเจ้า อิมานิ มะยัง ภันเต ปังสุกูละ จีวรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกูละ จีวรานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าปังสุกุลจีวร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร
ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังปังสกุระจีวรังอาสามิกังมหังปาปุนาติ อิมังปังสกุระจีวรังอาสามิกังมหังปาปุนาติ อิมังปังสกุระจีวรังอาสามิกังมหังปาปุนาติ